สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธของบริษัท Venturi นะคะ เดี๋ยวให้ทางคุณธนิตค่ะ ลองแนะนำเกี่ยวกับบริษัทนะคะ
ครับผมบริษัทของ Venturi ก็คือจะทำในส่วนของระบบปรับอากาศตามโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ในส่วนของการควบคุมอากาศในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เราก็จะมานำเสนอในส่วนของตัวแบรนด์ Product ของทางสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเขาจะเป็นในส่วนของเครื่องกรองอากาศให้ออกมาเป็นอากาศบริสุทธิ์ โดย Product ที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Product ตัว e m b e r o n นะครับ ซึ่ง Product ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ Product ที่ใช้ในเรื่องของการกรองคราบน้ำมันที่มีปริมาณน้ำมัน ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสิ่งสกปรกที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งจะทำในส่วนของการทำงานเนี่ยก็คือมันจะกรองโดยผ่านในส่วนของอุปกรณ์ electrostatic ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ จะออกมาเป็นในส่วนของอากาศบริสุทธิ์นะครับ คราวนี้เราจะมีรุ่นในส่วนของการทำงานโดยที่อันนี้จะเป็นในส่วนรุ่นเล็กของการทำงานนะครับ โดยรุ่นต่อมาที่เราจะนำเสนอก็คือจะเป็นรุ่นที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่โดยมีเครื่องจักรปริมาณมากๆ จะเป็นในส่วนของเครื่องนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะทำงานในส่วนของการควบคุมเครื่องจักรจำนวนมากๆไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ชิ้นนะครับทำให้ในส่วนของประสิทธิภาพในเรื่องของอากาศเนี่ยมีปริมาณที่มากพอสมควรที่จะทำให้อากาศที่ออกมาเนี่ยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ได้นะครับ วันนี้ก็คือเราจะมานำเสนอในส่วนของ Product ประมาณในลักษณะนี้นะครับ เข้าไปชมเว็บไซต์ได้จากทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เวนทูรีเอเชีย ดอท คอม นะครับ